สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตสีผมนะคะที่เพิ่งไปทำมาเมื่อวานเลยนะคะ ก็ทำสีใหม่มาอาจจะแปลกตาไปนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งนะที่ทำสีผมกันเมย์จะมาเล่าอย่างนี้ตลอดนะคะ ก็สีผมเดิมนะคะ เคยทำสีเทาเขียวเทาควันบุหรี่อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีฟอกสีทำสีชมพูเป็นปอยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีทำน้ำตาลเองสองรอบนะคะ แล้วก็ทำม่วงแดง แล้วก็สุดท้ายคือก็มาเป็นสีนี้นะคะ ซึ่งแต่ละครั้งที่เมย์ทำสีอ่ะเมย์จะปล่อยให้สีเดิมเนี่ยมันหลุดแทบจะเกือบหมดก่อนนะคะ มันก็จะกลายเป็นผมที่เป็นตอดำๆนะ กับสีฟอกนะคะ ที่เมย์เคยฟอกมา ซึ่งรอบนี้เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะเหมือนส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันก็ได้ลุคเซอร์ๆดีนะ ดูแบบว่าเป็นเซอร์ๆดูลุยๆดีนะคะ แต่ว่าอยากได้กลับมาให้ผมมันดูแบบมีน้ำหนักเป็นธรรมชาติ เพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่คนที่ผมสุขภาพดีมาก ไม่ใช่แบบว่าสางลื่นนุ่มสลวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากได้สีทึบนะคะ ก็เลยออกมาเป็นสีนี้ ซึ่งอันนี้ทาง ทู บี วัน ทำให้เมย์นะคะ ค่าใช้จ่ายเมย์จะไม่ทราบนะคะ ลองไปถามตัวต่อตัวกับที่ ทู บี วัน ดีกว่า เพราะว่าความยาวผมรายละเอียดไม่เหมือนกันนะคะ ก็ฐานผมที่ไปทำเนี่ยจะเป็นผมที่ฟอกบริเวณช่วงนี้นะลงไปนะคะ มันจะเป็นสีออกบลอนด์บลอนด์ทองมีน้ำตาลนิดๆช่วงนี้นะ และช่วงเนี้ยมันก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแดง เนื่องจากว่าเมย์เคยไปทำแดงม่วงอย่างที่บอกนะคะ มารอบนึง ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนเติมเม็ดสีสีแดงลงไปที่ผมมันจะค่อนข้างแดงหน่อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายคือเป็นสีผมธรรมชาติบนนี้ นะก็มันจะเป็นสามท่อนนะคะ ทีนี้ว่าเมย์ไม่อยากฟอกล้างสี ปกติเนี่ยการทำสีผมเนี่ยถ้าฟอกสีหรือก็ล้างสีออกสีเดิมออกนะคะ มันจะทำให้สีผมที่อยากได้เนี่ยชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ล้างสีเดิมมันจะทำให้สีไม่ปนกันนะคะ มันจะได้สีที่ค่อนข้างเป็นสีจริงที่อยากได้ ทีนี้ว่าเมย์ยังไม่อยากฟอกสี เพราะว่าอยากรักษาหนังหัวนิดนึง ไม่อยากให้มันแบบแห้งมากเกินอะไรเงี้ย ไม่อยากให้ผมเสียด้วยนะคะ ก็เลยพยายามบอกพี่เขาว่าเอออยากได้สีโทนธรรมชาติสีทึบ ซึ่งออกเป็นเหมือนไม่ได้ออกเป็นแดง ไม่ได้ออกเป็นทองมาก มันก็จะลงที่เบจนะคะ คือออกมีอมเทาๆบ้างนะคะ โดยที่ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ลงสีง่ายมาก เพราะว่าเมย์ฟอกแล้วสีผมอ่อนนะคะ มันก็จะได้เป็น สีน้ำตาลที่เป็น เบจนะ ถ้าสังเกตมันจะไม่ได้มีปนแดงหรือปนทองมาก นะคะ แบบนี้ถ้าดูจากของจริงเมย์มันจะเป็นสีออกอมเทาๆด้วย ซึ่งสีอมเทาๆเนี่ยเดี๋ยวพอสระแล้วมันก็จะหลุดไปบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสีมันจะได้ประมาณนี้ นี่ โดยที่สำหรับบริเวณช่วงรอยต่อตรงนี้ที่เป็นสีแดงปนอยู่ เนื่องจากเมย์ทำสีม่วงแดงแล้วเมย์ไม่ยอมฟอกสีไม่ยอมเองดื้อนะคะ เขาก็เลยใช้วิธีการลงสีเขียวเติมลงไปในสีตัว Natural Base เนี่ย เติมสีลงไปนะคะ บริเวณช่วงนี้กับช่วงนี้มันก็จะเลย มันก็จะออกมาเป็นสีออกเป็นน้ำตาลที่อมเขียวนิดนึง มันจะดูไล่สีนิดนึง เนื่องจากว่าสีผมเมเดิมฐานเมเดิมไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าพอมันไล่ออกมาแล้วค่อนข้างใกล้เคียงกัน ซึ่งเมย์ก็โอเค นี่ ถ้าสังเกตนะ ตรงนี้มันจะออกมีเทาๆบ้างนะคะ เวลาโดนแสงแต่ตรงนี้จะแดงกว่านิดนึงนะ แต่ว่าโดยรวมออกมาแล้วมันก็เป็นสีเดียวกัน ซึ่งเมย์ก็โอเคมากนะคะ ก็เป็นสีใหม่อีกสีหนึ่งซึ่งทำมาช่วงนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เวลาสระมันก็จะมีหลุดบ้างมีเฟดบ้างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเหมือนเดิมนะคะสำหรับการทำสีผมนะคะ หลักง่ายๆก็คือถ้าอยากลบสีแดงสีทองนะคะ ก็เติมสีเขียวออกน้ำตาลออกเทานะคะ จะเป็นสีตรงข้ามกันนะคะ หลักง่ายๆนะคะ เมย์ก็เลือกประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโทนธรรมชาติสามารถขับผิวนะคะ แล้วก็แต่งเขาเรียกอะไรทำได้นะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้ดูแรงไม่ได้ดูอะไรเป็นโทนธรรมชาติ natural นะคะ คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะคะ ก็นอกจากนี้ก็มีเล็มปลายด้วย เดี๋ยวพออันนี้เมย์ยังไม่ได้สระนะพอสระแล้วเดี๋ยวเมย์จะอัปเดตเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะคะ ในคลิปว่าออกมาแล้วมันเฟดไปอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่ก็เป็นสีผมตอนนี้นะจ๊ะ โอเคนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ แล้วก็สำหรับสตอรี่นะคะ สีผมทั้งหมดที่เมย์เคยทำนะคะ ก็ย้อนดูได้นะคะในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ บอกเป็นระยะระยะเวลาไปทำเวลาไปเปลี่ยนสีมานะ ก็หวังว่าจะชอบกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย